สวัสดีค่ะ ซูซูกิบางบัวทองยอดขายอันดับหนึ่ง สองปีซ้อนที่มียอดขายมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คันต่อปี เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาพาเยี่ยมชมโชว์รูมของเรานะคะว่าด้านบนโชว์รูมเรามีรถอะไรบ้างนะคะมาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเมื่อมาถึงนะคะเราจะมีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะพร้อมเจลล้างมือให้กับลูกค้า แบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมด้านบนค่ะค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะดูรถบนโชว์รูมของทางซูซูกิบางบัวทองของเรานะคะว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะคะคันแรกเลยค่ะคันนี้นะคะ Swift Sport บี บี ที Limited นะคะ มาพร้อมกับของแต่งรอบคันนะคะงานลิขสิทธิ์ของทางซูซูกิบางบัวทองมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องซูซูกิบางบัวทองเท่านั้นค่ะคันต่อไปนะคะจะไปดูคัน Swift Style กันค่ะ คันนี้จะเป็น Swift Style นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งมินิ บี บี ที เวอร์ชันสองนะคะมีลิ้นด้านล่างและก็สปอยเลอร์แบบยกด้านหลังนะคะพร้อมซุ้มล้อสี่ด้านนะคะและตกแต่งด้วยการ wrap สติกเกอร์รอบคันนะคะสติกเกอร์ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกสีได้นะคะงานคุณภาพของเรารับประกันให้จากทางซูซูกิบางบัวทองเลยค่ะ คันต่อไปนะคะจะเป็นคัน Celerio ค่ะตัวนี้จะเป็น Celerio จี แอล นะคะ คันนี้จะเป็น Ciaz ค่ะ Ciaz ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะตัว new เลยนะคะ เป็นรุ่น จี แอล ค่ะ รถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งค่ะ Ertiga นะคะรุ่น จี เอ็กซ์ ค่ะที่จะที่โชว์อยู่บนโชว์รูมนะคะ ท้ายของบนโชว์รูมนะคะก็คือ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ค่ะ
ต่อไปนะคะจะมาดูศูนย์บริการของเรานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเชิญด้านในเลยค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ ไว้ต้อนรับลูกค้ากันค่ะ จุดต่อไปจะเป็นห้องรับรองลูกค้ากันนะคะ ห้องนี้นะคะเป็นห้อง home theater นะค สำหรับรับรองลูกค้าค่ะ หากลูกค้าท่านใดรู้สึกอยากผ่อนคลายเชิญห้องนี้เลยค่ะ ลูกค้าหมดกังวลได้เลยค่ะเราสามารถดูรถของเราซ่อมได้เลยค่ะ ศูนย์บำรุงของเราสามารถรองรับลูกค้าได้มากกว่า สี่สิบ คันต่อวันค่ะ บริการของเราเปิดบริการตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ หากลูกค้าท่านใดต้องการนัดหมายสามารถติดต่อได้เบอร์ด้านบนเลยค่ะ
ของสต็อกรถของ Suzuki บางบัวทองของเรานะครับผม นี่ครับรถทุกคันของเราสต็อกอยู่ในร่มนะฮะมีหลังคาปกคลุมอย่างดี ปลอดภัยจากแสงแดดนะฮะที่จะเลียในสีรถแล้วก็ขี้นกนะฮะหมดปัญหาเรื่องนี้แน่นอนนะครับผม คุณลูกค้าสามารถให้ความไว้วางใจได้เลยรถที่ออกไปทุกคันจาก Suzuki บางบัวทองนั้น คุณภาพสียังคงเดิมจากโรงงานครับผม โอเค อ่าผมขออนุญาตนำเสนออีกหนึ่งจุดที่เป็นจุดเด่นแล้วก็เป็นเอกลักษณ์สำคัญของ Suzuki บางบัวทองนะนั่นก็คือสำนักแต่งรถของเราครับ สำนักแต่งรถ บี บี ที นะครับผม อ่า ด้วยประสบการณ์นะฮะในความชื่นชอบของผู้บริหารของเรานะครับในการตกแต่งรถ ท่านเลือก วัสดุ แล้วก็อุปกรณ์ในการมาตกแต่งรถที่จำหน่ายให้กับคุณลูกค้าโอเคครับนอกจากชุดแต่งที่เป็นลิขสิทธิ์ของโชว์รูมบางบัวทองเราแล้วนะครับเรายังใช้อ c เซสซอรี่ที่เป็นของแท้ เอส เอ็ม ที นะฮะ หรือของแท้ศูนย์ Suzuki Motor นั่นเองครับผม อย่างเช่นคันนี้ครับ รถคุณลูกค้าที่เราส่งมอบนะฮะคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้เป็นงานแท้ เอส เอ็ม ที ครับผม นอกจากคิ้วกันศาสตร์ก็จะมีอ c เซสซอรี่อื่นๆอย่างเช่นถาดท้ายนะฮะครีบฉลาม scuff plate นะครับผม โอเคครับ
ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีของซูซูกิบางบัวทอง ได้มาตรฐานรับรองจากซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทย เครื่องมือมาตรฐานซ่อมห้างครบวงจร อะไหล่แท้ทุกชิ้นจากโรงงาน สีคุณภาพสูงสุด รับประกันคุณภาพโดยทีมงานมืออาชีพ
อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราก็คือเสื้อแจ็คเก็ต บี บี ที ค่ะ กับหมวก บี บี ที ท่านใดสนใจรถยนต์ซูซูกิทุกรุ่น สามารถติดต่อพวกเราทีมงานฝ่ายขายซูซูกิบางบัวทองได้ที่นี่เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณค่ะ